ปวดอีกละพอมันตื่นปวดอีกละ อ่ะจิ๋ว ตื่นมามันก็ หยิมหัวกัน โอ้ ชีวิต โอ้ พี่เพลินพี่เพลิน เห็นไหมสองก้อนเนี่ยตื่นเช้ามาตอนเจอสองก้อน เดี๋ยวต้องมีอีกมากกว่านี้เนี่ยนี่คือรอยที่มันอมอยู่ในปากนะเนี่ยหยุดจะมาดิ้งอีก ไม่ต้อง ทำไมจะต้องดึงขน ฮะ ฮะ ทำไมต้องดึงขน เป็นอะไร ฮะ ดูหน้าดิ เขียวเอ้ย ดูมัน ดูมันดูบ่นมันแค่นี้มันนอนทำเลยเฮ้ยทำไมอ่ะ โอ้ยแล้วกระดูกกระทับโหนกแม่โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ย นอนเถอะนอนต่อเถอะนอนเถอะ นะนะ พี่เพลินอ่ะ พี่เพลิน พอเหอะ กระรอกปะ กระรอกดูกระรอกน้อยอะกระรอกน้อย กระรอกน้อยนั่นน่ะ กระรอกน้อยรู้จักเปล่าเพื่อนเองไงเพื่อนเองสมัยก่อนไงกระรอกน้อยอะ กระรอกน้อยกระรอกน้อยไปดูที่นู่นน่ะ ฮะ ฮะ เอ้ย สนใจกระรอกน้อยใหญ่เฮ้ยอุ๊ยยังไงไปดูเปล่าลุกไปดูดิลุกไปดูกระรอกกระรอกสิลุกไปดูกระรอกสิไปไปไป ไปแล้วมั้งเขาเร็วจะตายเขาไม่ได้ เชื่องช้านะกระรอกอ่ะมันเร็วนะรู้ป่ะไปดูดิ ทั้งกระรอกทั้งนกเลยนู่นน่ะ ไปแล้วเขาไปแล้ว พี่เพลินมาพี่เพลินมาหาแม่ มาเร็ว มาพี่เพลินลุกมา แล้วลุกมาหาแม่เร็ว มาให้แม่กอดหน่อยเร็ว ไปนั่งตาเลือกอยู่ตรงนั้นทำไม มาเข้ากล้องหน่อยเร็วเขาก็ถามหาพี่เพลินไปไหนอีกหาแม่ไม่ใช่หาป๊า มาคนสวยมาโอ้ยหาป๊า โอ๊ยตัดหน้า <laughs> ดูมัน อีแสบพี่เพลิน เช้าเช้าก็จะเป็นอย่างนี้ทุกเช้าวุ่นวายเสมอ อ่ะ เรียกก็ไม่มา ช่างมาละไม่สนใจช่างมันไม่มาก็เรื่องของมันละ จะนอนต่อแล้ว จิ๋วมา ดีกว่าไอคนนี้มันเรียกแล้วมาเลยเห็นไหมไม่เล่นตัวด้วย อีเหี่ยวเรียกแล้วก็มาเลย โดนแน่ โดนแน่ ถ้าต้องโดนนั่นเสร็จแน่ โดนแน่ โดน เสร็จแน่โดนกินตับแน่ ไม่ปล่อยเสร็จยึดแล้ว อ่ะทำไงอ่ะทำไงอ่ะ แม่ไม่ช่วยนะโอ้โห เข้าหาแม่เลย ฮะ อะไรวะ
เรียงเรียงสุ่มเรียงต้อง อะไรกันนะ
ฟัดกันอยู่ไงเมื่อกี้เนี้ย
อะไรกัน
ดูเห็นไหมเห็นไหมโอ้โอ้โอ้ พี่เพลินทำท่าอย่างเงี้ยแล้วพี่เพลินก็ไม่ไปอ่ะ ไปหรือเปล่าพี่เพลินอ่ะ ไปเร็ว เอาไปสิแม่ไปส่งอ่ะเปล่า ไปไหม ไปแม่ไปส่ง เฮ้ย เร็วจิ๋วจิ๋ว ลงไปล่าง แม่ไม่อยู่นะแม่จะไปเที่ยวนะแม่จะไปหาเพื่อนมั่งไปปาร์ตี้นะ เข้าใจป่ะแม่จะไปหาเพื่อนแล้วพี่เพลิร์นก็อยู่กับน้องสองคนนะเข้าใจไหมคะ เข้าใจป่ะ เข้าใจไหม แม่จะไปหาพี่นก รู้ป่ะ วันนี้ เพลิร์นก็อยู่กับป๊า นะอยู่กับจิ๋ว นะอยู่กันสามคนพ่อลูกนะเดี๋ยวแม่นั่งแท็กซี่ไปหาเพื่อนเข้าใจไหมคะ แม่จะไปหาพี่นกพี่นกเขาเสร็จงานแล้วเขามาหาแม่เขาว่างแล้วเราต้องไปเจอกันรู้ป่ะเราต้องมีเพื่อนนะลูก <laughs> ทำหน้าเอียงคอไปมาอ่ะให้แม่เก็บที่นอนก่อนอ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยกินขนมนะเดี๋ยวให้ขนมนะอ่ะสวัสดีค่ะก่อน Good morning อ่ะ morning morning เลยขอได้ <laughs> สภาพเพลียมากที่จิ๋วมันซัดเมื่อเช้าเนี้ยอ่ะสวัสดีสวัสดีค่ะกันเร็วๆสวัสดีค่ะกัน อ่ะ morning ค่ะ อ่ะวันนี้ Good morning ค่ะ ดูเนี่ยพยายามปีนขึ้นเหลือเกิน เออ
น่ารัก
แม่แล้วนี่ก็คือแบบ อะไรเนี่ย สักวันมันต้องหงายท้องตกทั้งปลาทั้งลูกเนี่ยดูนี่ ดู
น่ารัก
ดูเห็นปะ จิ๋ว พี่เพลิน ทำไมอ่ะพี่เพลิน
เพลินไหม
พี่เพลินใกล้ๆหน่อยอารักปลาได้ไหม อ่ะแล้วขึ้นตรงไหนขึ้นได้ไหมลูก พยายามมาก โอ้พี่เพลินพี่เพลิน โอ้โหพยายามมากน่ะเห็นไหมทุกคนแล้วก็วิ่งไปนู่น
ความพยายามอยู่ที่ไหนขนมอยู่ที่นั่น
ความ ความพยายามอยู่ที่ไหนขนมอยู่ที่นั่นฝันไปเถอะจิวลี่ จิวลี่ เป็นจากจิ๋วจี้เป็นจิวลี่ดีค่ะ จิวลี่ ชื่อเยอะมากถ้าเกิด หมามันพูดได้มันคงบ่นว่าตกลงกูชื่ออะไร หันษาจิ๋วจี้จิ๋วลี่อีเหี่ยว ฮะ แต่ว่าหันทุกชื่อนะแม่โอเรียกจิ๋วก็หันหันษาก็หันหันสีก็หันค่ะจิ๋วจี้ก็หันค่ะจิ๋วเห็นป่ะ
ไม่จิ๋วเหรอ
ชื่อจิ๋วเหรอคะ
นั่งดีๆมานั่งดีๆ
นั่งได้ไหม จิ๋วนั่งดีๆจิ๋วเหยียบไข่ป้าหรอกน่ะ
ลงได้ยัง
ลงได้ยังเนี่ย เป็นลิงมาเกิดแน่เลยโอ้ยลูกสาวคนโต ทำไงอะมาซ้อนอยู่ข้างหน้าเลยอะมองไม่เห็นน่ะโอ้ย
ไม่สนใจ
แซงมาข้างหน้าเลยทุกคน
จอย
แซงมาข้างหน้าเข้ามาให้แม่กอดเลยแล้วแสงมันส่องเนี่ยแม่จะถ่ายไงอะ เนี่ย โอ้ยรีบแซงมาข้างหน้าเลยอยากจะกินผลไม้แม่ไม่อยู่นะวันนี้แม่ไปปาร์ตี้นะ รู้ป่ะหนูอยู่กับป๋านะ ปาร์ตี้รู้ป่ะคะ ไปเอาไป ก่อนแจกขนมก่อนโอ้โห ไอ้ลิงอ่ะป้าแจกให้หน่อยค่ะ อ่ะถ่ายลำบากไงอ่ะมันต้องก้มหยิบอ่ะ ไม่ต้องกลัวเขาเห็นมือดำแล้วเขาชินแล้ว อายเล็บไงเขาทำซ่อมรถมันก็จะมีคราบน้ำมันที่มันล้างไม่ออกเงี้ยป้าเขาก็กลัวจะโดนว่าว่าสกปรกมือดำปีไม่ยอมเลยไม่กล้าหยิบอะไรมาก ไม่เป็นไรหรอกถ้ามันตายมันตายไปแล้ว เวลากินไอ้พวกเนี้ย <laughs> ท้องหมูท้องหมาบ้างบางครั้งภูมิจะได้แข็งแรงเอาเตี้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เรารู้ยังใหญ่ใหญ่
โอ้ เตรียมโบยเตรียมโบย
โอ้
อ่ะโอ้โห อ่ะ อ่ะ โอ้โห เอาอย่าแป๊บนึงหยิบให้อีกชิ้นหนึ่ง ป้าบอกให้กินยันเที่ยงเลยนะป้าไม่ให้แล้วเพราะแม่เอาลูกขึ้นไปเช็ดตัวแม่ก็จะไปแล้วค่ะ แม่มีนัดกินข้าวกับพี่นกนะ อุ้ยดูดิทำไมน่ารักอ่ะ โอ้อันนี้จิ๋วอ่ะไป